อุ้ย
เฮ้ยมาแล้วลูกค้า
สวัสดีครับ
พี่ครับพาเพื่อนมาเจอเพื่อนอยากเจอมา
มาทำ challenge เหรอ
อยู่ไหมพี่ อยู่ไหมพี่วันนี้
โยได้ไงตัวน้อยๆอยู่ไหนวะ บักตัวน้อยๆอ่ะอยู่ไหนนู่นตอนกระจกอยู่
เห็นเขาบอกพอกัน
ฮะ
เพื่อนอยากลอง
ใครอยากลอง ทำ challenge ใช่ไหมกดนับได้
คนนี้เหรอ
กดนับได้สมาชิกปีหนึ่งนะผม
อุ้ย
ไหวเปล่า
สมาชิกปีหนึ่ง
เอาไหวอ่ะจัดมาจัดมาดูท่าทางแล้ว มาถึงที่ต้องมีของ ชื่ออะไรชื่ออะไร
ที่ตามมา
ซันโอเคมาแก๊งเพื่อนเริ่มมา บาเกะเฮ้ยดูเปรียบเทียบข้างในก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเปรียบช่วงชก
ถึงว่า
เจอผมเหรอ
เออเดี๋ยวเปรียบช่วงชกใส่ head guard ไหม
ฮะ
ใส่ head guard ไหม
ใส่ไว้ก็ได้พี่ผมไม่ได้ซ้อม
โอเคอ่ะ ได้ มี head guard ให้เลือกสองแบบแบบปิดหน้ากับไม่ปิดหน้า
ติดเถอะ
ไม่ถ้าปิดหน้ามันจะมองเห็นได้น้อยหน่อย
จะได้สูสีกับผมหน่อย
ไม่อันนี้เนี่ย เอาเลย
ใส่ให้การ์ดด้วยนะ
head guard ยังไงคือ head guard แต่อันนี้มองเห็นไอ้จมูกมันเจ็บอยู่ไงแต่ว่าต่อยได้100%นะ นี่บ้านไหนบอกหน่อย
บางแคครับ
ฮะ
บางแค
เฮ้ยเดี๋ยวเด็กบางแคมาลองของกู3 คนแล้วนะนี่คนที่3มาแล้วเนี่ยเด็กบางแคเนี่ยไอ้เนี่ยมานัดกันมาวันนี้โอเคบ้านจัดไป นวม
นี่
ตายหายแล้วนวมนี่เลยนี่ มาจับเวลาคนนึงเด็กอ้วม พร้อมนะเวลาพร้อม ขอร้อย ไอ้บางอีก1 ปีนี่คือหมื่นเป็นหมื่นเลยเฮ้ย อุ้ย มีของว่าเด็กบางแค อุ้ย ไม่ต้องใจร้อนมาก เราก็เป็น อุ้ย เดือดจัด เฮ้ย เฮียมีของว่ะ อุ้ย หาเวลาได้ว่าเหลือเท่าไหร่บ้างเนี่ยอ้าวจบ1 นาทีผ่าน มัน ไอ้หนุ่มนี่หนุ่ม
ไม่
เอาไป เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เบรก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 อ่ะบล็อก ไปไหม ไม่เลื่อนเหรอ จะพอได้ไหม
ยกแล้วมั้ง
เอาชก หมดเวลาไปเมื่อกี้ อุ้ยวางอย่าประมาท ประมาท อะไรเกิดขึ้นได้ที่ปาปริก้า อุ้ย อุ้ย โอ้ย น้องชอบไปทีแล้ว หนึ่ง สองไหวไหมไม่ไหวเหรอโอเคโอเคโอเคตบมือหน่อยตบมือหน่อย ยอดว่ะ
เถื่อนเลย
ยิ้มเถื่อนเลย เหี้ย ขอบ้านพี่แจ๋ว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 เฮ้ย เอากิ๊บไปเชือกมาให้น้องหน่อยเอานวมมาไว้กุ้งนี้ หยิบไปแล้วกุ้งตรงนี้นะ ไอ้ของขวัญหน่อยวะแม่งยืนได้ เกือบหมดยกเป็นไงบ้าง
เหนื่อย
ฮะ เหนื่อย โอ้โหเป็นไงมันไม่ได้ง่ายเหมือนในคลิปใช่ไหมน้อง ใช่ไหมอ่ะ ใครจะเข้ามานะผมรออยู่นะมีให้เล่นทุกไซส์ตั้งแต่50ถึง90โลเลยโอเคมาครับขอให้ใจถึงๆแบบน้องมาหน่อยนะผมแล้วเจอกันมีแต่ไฟติดแข็งผมอ่ะอันนี้ เอาไปต่อยกันต่อไป โอเคครับผมขอบคุณมากครับ มีลูกค้ามา